สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่าน วันนี้เรารีวิวก่อนติดตั้งอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้เป็น Isuzu Dmax All New ฮะ ลูกค้า FC จังหวัดเลยนะครับเข้าติดตั้งพรุ่งนี้เลยนะฮะ เป็นชุด 24,900 ฮะ ในชุดนี้นะครับเป็น 10 นิ้วตู้ฟาดครับผม ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ Power Amp 3 ตัวนะฮะ เราจะเห็นว่ามี Power Amp นะครับในกระบะแอมฮะ ในกระบะแอมนี้เราขับแผงหลังทั้งเซตเลยนะครับ 6644 ฮะ สำรองไฟด้วยคาปา 1 ล้านไมโครจาก KX ฮะ VR Pro ตัวใหญ่ขับซับนะครับ ในตู้ฟาด 10 นิ้วนะครับ เป็นโครงหล่อนะฮะแม่เหล็ก 2 ก้อน 156 ครับ แผงหลังนะครับ 6644 ฮะ ใช้ power ตัวนี้ฮะในกระบะแอมเป็นตัวขับนะครับสำรองไฟด้วยคาปา 1 ล้านไมโครฮะ ส่วนตัวนี้ฮะ VR Pro ตัวใหญ่นะฮะขับ 10 นิ้วนะฮะตัวนี้เป็นโครงหล่ออย่างที่แนะนำไปนะครับ ส่วนแผงประตูนะครับ คู่หน้านะครับ 6644 ฮะ นี่ครับใช้ power ตัว VR Pro ตัวนี้เป็นตัวขับนะครับ อันนี้ลำโพงนะฮะ 6 นิ้วนะครับ 6644 นะฮะ แผงประตูเป็น 6644 นะฮะทั้ง 2 ด้านเลยนะครับ สำหรับชุดนี้ลูกค้าหุ้มหนังนะครับเป็นสีดำตัดด้วยน้ำเงินโดเรมอนฮะ เลือกใช้ไฟเป็นไอบูรุ่นใหม่นะฮะจะออกเข้มกว่าเดิมนะครับตัวนี้มาใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เข้ากันดีครับกับงาน sound นะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจชุดเดียวกันนี้นะฮะก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ เป็นโทนสีน้ำเงินตัดด้วยดำครับแล้วก็เลือกใช้ไฟเป็นไอบูรุ่นใหม่ฮะ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะฮะ ชุดสี ดำแดงครับ เลือกใช้ไฟเป็นสีชมพูฮะ อันนี้เราจะส่งไปประเทศลาวนะฮะอันนี้ฮะ กำลังประกอบงานนะครับพร้อมที่จะ นำส่งพรุ่งนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกชุดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นชุด 12 นิ้วฮะโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแนะนำเพียงเท่านี้ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันกับชุดนี้ครับ FC จังหวัดเลยฮะ งานสวยๆแบบนี้ฮะ โอเคนะครับ ลากันไปก่อนครับพี่น้องทุกท่านเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ